สมุทรสาคร เมืองแห่งทะเลและแม่น้ำ ที่แม้จะมีพื้นที่เพียง 872.374 ตารางกิโลเมตร มีประชากรเพียง 584,703 คน ในพื้นที่ 3 อำเภอคือ อำเภอเมือง อำเภอบ้านแพ้ว และอำเภอกระทุ่มแบน แม้จะเป็นเมืองเล็กๆ แต่ด้วยลักษณะภูมิประเทศที่โดดเด่นของพื้นที่ที่เป็นที่ราบลุ่มชายฝั่งทะเล มีแม่น้ำท่าจีนไหลผ่านตอนกลางจังหวัด มีการวางแผนการจัดสรรย่านธุรกิจ ย่านอุตสาหกรรม และที่อยู่อาศัยอย่างเป็นสัดส่วน เพื่อรองรับการเจริญเติบโต ก็ยิ่งทำให้สมุทรสาครกลายเป็นจังหวัดยุทธศาสตร์แห่งการท่องเที่ยว และการค้าการลงทุน ที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศ ให้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง จนติด1ใน 10 จังหวัดของประเทศ ที่มีมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดต่อหัวสูงตลอดมา และเป็น1ใน 5 จังหวัดของประเทศที่มีเม็ดเงินลงทุนกว่า 14,263 ล้านบาทในโรงงานอุตสาหกรรม ด้วยเสน่ห์แห่งความเป็นเมืองขนาดเล็กที่ยังคงรักษาไว้ซึ่งความคู่ขนานของการสืบสานรักษาวัฒนธรรม ประเพณีและแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์อันหลากหลาย รวมทั้งไม่หยุดที่จะเดินหน้าผลักดันพัฒนาการค้า การลงทุน และสร้างผลประกอบการในภาคแรงงาน ภาคการเกษตร และภาคอุตสาหกรรมกว่า 6,000 แห่งทำให้สมุทรสาครในวันนี้เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกๆภาคส่วน ทั้งการผลิตและส่งออกสินค้า ทั้งในและต่างประเทศ จังหวัดสมุทรสาครยังเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพ เอื้อต่อการประกอบธุรกิจอุตสาหกรรม มีการคมนาคมขนส่งที่สะดวกรวดเร็ว และเชื่อมโยงถึงกัน ประกอบกับมีโครงสร้างพื้นฐานและปัจจัยการผลิตที่เหมาะสมต่อการลงทุน การเดินทางมายังจังหวัดสมุทรสาครมีความสะดวกสบาย ครอบคลุมหลายเส้นทาง เชื่อมต่อทั้งทางถนน ทางราง และทางน้ำ การเดินทางโดยรถยนต์มีเส้นทางสายสำคัญ เช่น ถนนพระรามที่ 2 ถนนเศรษฐกิจ 1 ถนนเอกชัย ถนนบ้านแพ้วพระประโทน และถนนเพชรเกษม สำหรับการเดินทางโดยรถไฟมีให้บริการทุกวัน โดยมีจุดเริ่มต้นที่สถานีวงเวียนใหญ่ และไปสุดปลายทางที่สถานีรถไฟมหาชัย หรือจะข้ามเรือไปฝั่งสถานีรถไฟบ้านแหลม ก็สามารถนั่งรถไฟต่อไปถึงสถานีรถไฟแม่กลอง จังหวัดสมุทรสงครามได้เช่นกัน ย้อนกลับไปในอดีต จังหวัดสมุทรสาครเป็นจังหวัดเก่าแก่ที่มีอายุมาตั้งแต่สมัยครั้งกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง อีกทั้งยังเป็นหัวเมืองสำคัญสำหรับเรียกระดมพลในยามบ้านเมืองเกิดศึกสงคราม และเป็นเมืองหน้าด่านสำหรับป้องกันศัตรูที่จะมารุกรานทางทะเล ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจึงเป็นสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดที่เปรียบได้ดังศูนย์รวมจิตใจของประชาชน โดยเฉพาะชาวประมงในการสักการะบูชาเพื่อกราบไหว้ขอพรก่อนออกเดินเรือในท้องทะเล ซึ่งศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครนั้น ปัจจุบันเป็นที่ประดิษฐานของเจ้าพ่อวิเชียรโชติซึ่งแกะสลักด้วยไม้โพสูงประมาณ 1 เมตร มีลักษณะคล้ายองค์พระสยามเทวาธิราช อยู่ในท่าประทับยืนบนเกี้ยว ก่อนปิดทองคำเปลวบริสุทธิ์ทับอีกชั้น และด้านหลังศาลยังเป็นที่ประดิษฐานเสาหลักเมืองสมุทรสาครที่สวยงามและสูงที่สุดในประเทศไทย ตั้งอยู่ในซุ้มทรงจัตุรมุขยอดปรางบนฐานสูงขึ้นไป ด้วยลักษณะเป็นมณฑปสองชั้นจัตุรมุขทรงไทย และในช่วงวันขึ้น 11 ค่ำเดือน 5 ตามปฏิทินจีน หรือในช่วงเดือนมิถุนายนของทุกๆปี ก็จะมีประเพณีการจัดงานแห่เจ้าพ่อหลักเมือง ซึ่งเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในประเทศไทย ที่แห่เจ้าพ่อหลักเมืองทางน้ำเพื่อให้ประชาชนสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล ศาลพันท้ายนรสิงห์ภาพซากเรือโบราณ อนุสรณ์แห่งความซื่อสัตย์ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่ได้ถูกบันทึกเรื่องราวไว้ในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา เป็นตัวอย่างให้เยาวชนรุ่นหลังได้จดจำและภาคภูมิใจในความกล้าหาญของบรรพบุรุษไทย แม้จะได้ชื่อว่าเป็นเมืองอุตสาหกรรม แต่ในอีกมิติหนึ่งนั้น เมืองสมุทรสาครยังได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยพุทธศาสนสถานสำคัญสำคัญมากมาย อาทิ วัดน่วมกานนท์พุทธศาสนสถานที่ประดิษฐานองค์พระพุทธชัยมงคล หรือพระนอนองค์ใหญ่แห่งเมืองสมุทรสาคร และองค์หลวงพ่อหาย องค์พระพุทธรูปยืนที่แกะด้วยไม้มงคลอายุกว่า 200 ปี วัดกาหลง สักการะหลวงพ่อสุด พระเกจิอาจารย์ชื่อดังผู้เป็นตำนานแห่งเมืองมหาชัย และรูปหล่อหลวงพ่อองค์ใหญ่ที่สุดในโลก วัดโกรกกรากถือเป็นอีกวัดเก่าแก่ประจำจังหวัดที่มีอายุเกือบ 200 ปี และเป็นที่ประดิษฐานพระประธานที่มีพุทธลักษณะงดงาม และแตกต่างจากวัดทั่วไปที่องค์พระสวมแว่นตาดำ วัดหลักสี่ราชสโมสร ในอำเภอบ้านแพ้ว ที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อโต ที่นักท่องเที่ยวนิยมมากราบไหว้ขอพร และสัมผัสกับวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมของผู้คนริมสองฝั่งน้ำ ฟากฝั่งอำเภอกระทุ่มแบนยังเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อรุ่งองค์ใหญ่ รูปหล่อและหุ่นขี้ผึ้งเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดท่ากระบือ รวมทั้งวัดท่าไม้และวัดนางสาวที่ประดิษฐานของโบสถ์มหาอุดที่มีรูปร่างคล้ายเรือสำเภาซึ่งในแต่ละวันมีนักท่องเที่ยวมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคลกันอย่างไม่ขาดสาย และด้วยลักษณะภูมิประเทศที่มีสภาพดินอุดมสมบูรณ์ มีแม่น้ำท่าจีนและแม่น้ำแม่กลองที่เอื้อต่อการชลประทาน การคมนาคมและการเกษตร ก็ทำให้พื้นที่ทางการเกษตรของสมุทรสาครกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว และเป็นแหล่งผลิตสินค้าในเชิงเกษตรกรรมที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศ โดยเฉพาะสวนอินทผลัมสามน้ำที่มีทั้งน้ำเค็ม น้ำจืด และน้ำกร่อย ที่ให้รสชาติอินทผลัมที่หวานกรอบเป็นเอกลักษณ์ และสร้างอาชีพใหม่ให้กับชาวสมุทรสาคร และสมุทรสาครยังเต็มไปด้วยสีสันของแหล่งท่องเที่ยวที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นท่าฉลอมสตรีทอาร์ต ภาพวาดสุดแนวหลากหลายจินตนาการที่บอกเล่าเรื่องราวนับร้อยพันบนกำแพงในย่านประวัติศาสตร์ ร้านค้าร้านอาหารที่เต็มไปด้วยไอเดียและดีไซน์แห่งการออกแบบที่แตกต่าง เต็มไปด้วยรสชาติอันกลมกล่อมของอาหารและเครื่องดื่ม และผู้มาเยี่ยมเยือนสมุทรสาครยังจะสัมผัสได้ถึงธรรมชาติอันงดงามของชายฝั่งทะเล และนกประจำถิ่นที่โผบินไปมา ทั้งในยามพระอาทิตย์ขึ้นและตกณบริเวณสะพานแดง ซึ่งในยามฤดูหนาว นักท่องเที่ยวอาจโชคดีได้พบกับวาฬบรูด้า สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่แห่งท้องทะเลอ่าวไทย และบริเวณสะพานสายรุ้งก็ยังเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับบรรยากาศยามเช้าและยามเย็นของพระอาทิตย์ที่ลับขอบฟ้าณผืนน้ำอยู่ตรงหน้า หากอยากได้ของฝากจากสมุทรสาคร หมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดี คือชุมชนเล็กๆ ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นแหล่งผลิตถ้วยชามลายครามและลายเบญจรงค์ที่ประณีตและวิจิตรอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และก่อนจากลาสมุทรสาครแวะไปตลาดมหาชัย ตลาดปากอ่าวไทยที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งรวมอาหารทะเลที่สดและใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ วันนี้จังหวัดสมุทรสาครพร้อมเดินหน้าพัฒนาเมืองอย่างไม่หยุดนิ่งในทุกๆมิติ เพื่อสร้างคุณภาพชีวิต สร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวจังหวัดสมุทรสาคร และพร้อมเปิดเมืองต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทุกๆภาคส่วน ให้ได้รับความสุขและความสะดวกสบายจากการเดินทางมาเยี่ยมเยือนเรา เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจเมืองและเศรษฐกิจประเทศให้เดินหน้า และสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุน ผู้ประกอบการรวมไปถึงองค์กรจากทุกๆภาคส่วน ทั้งภายในและภายนอกจังหวัด ให้เกิดเป็นความเจริญมั่นคง และความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน จังหวัดสมุทรสาคร เมืองประมง ดงโรงงาน ลานเกษตร เขตประวัติศาสตร์